ไอ้ผู้ปฏิบัติในพุทธศาสนานี่ มันก็ไม่มีอย่างอื่นนะ ก็อย่างที่เคยพูดให้ฟังอยู่นั่นแหละต้องบำเพ็ญไตรลักษณญาณนี้ให้เกิดขึ้น ในใจเสมอเสมอ ต้องให้เกิดความรู้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่นั้นนะ ทั้งภายนอกทั้งภายในทั้งไกลทั้งใกล้ทั้งหยาบทั้งละเอียด อย่างนี้นะ ต้องให้เห็นชัดด้วยปัญญาอยู่นั่น เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีลักษณะสามประการนี้ กำกับอยู่ด้วยหมดเลย บรรดารูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆในโลกนี้ ตลอดถึง เสียง ถึงสี ต่างๆหมู่นี้นะ สีดำสีแดงสีขาวสีเหลืองสีมุ้ย สีอะไรหมู่นี้ มันก็อาศัยรูปอันหยาบๆอันนี้แหละเป็นอยู่ ท่านเรียกว่าอุปทายรูปแปลว่ารูปอาศัย เสียงต่างๆก็อาศัยรูปอันนี้ ถ้ารูปอันนี้วิบัติลงแล้วเสียงก็ดังไม่ได้เลย อย่างนี้เนี่ยเราต้องพิจารณาให้ละเอียดลงไป แต่คนเราก็อย่างที่เคยพูดให้ฟังอยู่บ่อยๆแล้ว พอเราเห็นคนใดเนี่ยมีผิวพรรณผุดผ่อง เป็นยองใยเขาว่านั่นแหละ พอเห็นเขานั้นเกิดชอบใจขึ้นมาแล้วแหมคนนี้สวย ผิวพรรณผุดผ่องจริง น่าชมน่าเชยจริงๆเพราะว่า นี่เนี่ย แล้วก็เอาแล้วจิตแปรปรวนไปแล้วแบบนี้นะมันเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าพิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วนเข้าไปจริงๆนะ มันก็ไม่น่ายินดีพอใจอะไรอ่ะ เพราะว่า ผิวพรรณ ที่เป็นสีเนื้อ สีแดงสีเหลืองอะไร ปรากฏอยู่ตามร่างกายหรือบนใบหน้าอะไรหมดนี้ มันก็ล้วนแต่เป็น เลือดทั้งนั้นเลยนะวิ่งนะ ผู้ใดเลือดมันดีหน่อย อย่างนี้นะมันวิ่งไปได้สะดวกเลือดมันแล่นไปทั่วสารพางร่างกายเนี่ย ไปได้สะดวกเนี่ย มันก็ทำให้ ร่างกายผู้นั้นมีผิวพรรณ ผุดผ่อง หน้าตาแดง ผิวพรรณตามแขนตามตัวตามอะไรพวกนี้ผุดผ่อง ดี นั่นแสดงว่าเลือดมันสม่ำเสมอ เลือดมันไม่เสีย ผู้ใดเลือดจาง ผิวพรรณก็ไม่ค่อยผุดผ่องเท่าไหร่ ไม่หน้าผิวพรรณก็ไม่ค่อยแดงไม่ค่อยเปล่งปลั่ง เพราะว่าเลือดมันจางเนี่ย นั่นแหละอาศัยเลือดต่างหากนี้อันผิวพรรณเปล่งปลั่งอันนี้นะ ดังนั้นเราก็เพ่งดูว่าอ้าวเลือดต่างหากนะ รู้แต่ของไม่เที่ยงนั้นนะหมู่นี้ เราจะไปยินดียินร้ายอะไรกับมันน่ะ เพราะว่าเมื่อมันวิบัติลงไปแล้วมันไม่ใช่มันจะเปล่งปลั่งอยู่นั้นตลอดไปนะผิวพรรณของคนนะ เมื่อมันวิบัติลงไปแล้วก็ซูบซีดแล้ว เจ็บไข้ได้ป่วยลงไป แล้วมันก็ซูบซีดแล้ว ไอ้ผิวพรรณที่เปล่งปลั่งในก่อนก็หายไปไหนไม่รู้ นี่ อย่างนี้เราต้องพิจารณาให้รู้ให้เห็น ตามความเป็นจริงอยู่อย่างนี้นะ เมื่อเราพิจารณาโดยอาศัยสมาธิเป็นพื้นฐานแล้วก็ มาเจริญปัญญาใคร่ครวญอยู่ภายในนี่ให้มากๆเข้าไปมันก็เกิดความรู้ยิ่งเห็นจริง ไตรลักษณญาณญาณคือความรู้ว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยงมันก็ปรากฏ ญาณที่สองรู้ว่าร่างกายนี้มันเป็นทุกข์ทนได้ยากลำบากเพราะมันไม่เที่ยงนั่นแหละ ญาณที่สามก็ปรากฏว่าเพราะ ร่างกายนี่มันบังคับไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจหวัง มันจึงไม่ใช่ของเรา ก็ความจริงมันมีอย่างนี้นี่ เราเพ่งพิจารณาให้เกิดความรู้ยิ่งขึ้นในสามลักษณะนี้ เสมอเสมอแล้วก็ มันไม่มีปัญหาอะไรนะ มันก็คลายความรักความชังลงไปได้ แต่ว่าต้องรู้อยู่ภายในนะ เราจะส่งออกไปรู้อยู่ข้างนอกไม่ได้ความ ต้องกำหนดรู้อยู่ภายในความรู้สึกอันนั้น เห็นความไม่เที่ยงก็เห็นอยู่ภายในความรู้อันนั้น เห็นความทุกข์ทนได้ยากลำบากก็เห็นอยู่ภายในความรู้อันนั้นอย่างนี้นะ เห็นความเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนเราเขาก็เห็นอยู่ในความรู้อันนั้น อย่าไปส่งออกไปเห็นอยู่ข้างนอกโน่นไม่ได้ เมื่อมันเห็นอยู่ใน จิตใจอันเป็นปัจจุบันนั้นแล้วมันก็ตัดสินลงได้ จริงทุกสิ่งไม่เที่ยงทุกสิ่งเป็นทุกข์ทนได้ยากจริง ถ้าหากว่ามันเที่ยงมันจะไม่มันก็จะแตกจะดับหรือ มันจะแปรผันหรือ นี่ ตัวเองก็ตั้งปัญหาถามตัวเองตัวเองก็ตอบตัวเองไปเรื่อยๆตัวเองก็สอนตัวเองเข้าไปอย่างนี้นะ ถ้าหากว่า มันเที่ยงแล้วอย่างนี้ความมันก็ไม่มีแหละความทุกข์ไม่มีแหละ ทุกขังก็ไปว่าทนได้ยากนี่ ทนได้ยากก็คือร่างกายอันนี้แหละ ถ้าเราลองไม่รับประทานอาหารสัก 2-3 วันดูสิเนี่ย มันก็กระวนกระวายแล้วไฟ ธาตุก็ร้อนไม่มีอาหารจะย่อยก็เผากระเพาะลำไส้ปวดท้องเนี่ย เข้าไปแล้ววันนี้นี่ มันเป็นอย่างนี้แหละ ทุกขังแปลว่าทนได้ยากมันก็มาจากความไม่เที่ยงนั่นแหละ มันจึงทนได้ยากลำบากอย่างนั้นเนี่ย เราพิจารณาให้มันแจ่มแจ้งในใจอย่างนี้นะเสมอเสมอเลย อย่าไปนึกว่าเรารู้นั่นแหละอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่จำเป็นต้องพิจารณาอะไรอีกหรอกอย่าไป เราต้องเพ่งเข้าไปภายในนู่น เอาถ้าว่าเรารู้จริงๆลองไอให้ใจมันยับยั้งอยู่ในภายในในปัจจุบันลองดูสิ อย่างนี้นะถ้ามันรู้จริงๆอ่ะ มันอยู่ได้ไหมนี่นะ ถ้ามันจิตมันยับยั้งอยู่ได้มันรู้อยู่ในปัจจุบันนะมันไม่คิดฟุ้งซ่านไปทางอื่นอะไรอย่างนี้ การ พิจารณาลักษณะทั้งสามประการมันก็แจ่มแจ้งขึ้นมาจริงๆเลยบัดนี้ อันนั้นก็เรียกว่ามันรู้บัดนี้นะ มันรู้แล้วบัดนี้ เมื่อไม่รักษาความรู้อันนั้นไว้มันก็เสื่อมได้เหมือนกันนะนี่มันเสื่อม ดังนั้นแหละเมื่อเรารู้อย่างนั้นชัดแล้วอย่างนั้นก็ต่อไปก็พยายามรักษาความรู้ชัดอันนั้น ไว้เสมอเสมอไปถ้ามันความรู้อันนั้นมันค่อยถอยมันเสื่อมลงไป แล้วก็พยายามเพ่งพิจารณาให้มันรู้ยิ่งขึ้นมาเหมือนเดิมอีก อย่างนี้นะ การพิจารณาไตรลักษณญาณน่ะ มันจะยิ่งมันจะแก่กล้าขึ้นไปก็เพราะเราทำอยู่ เราก็ทำอุบายแยบคายในใจอยู่เสมอเสมออย่างนี้แหละ ให้พากันเข้าใจ นี่แหละคนเรามันก็มาติดอยู่อัตตาคือตัวตนนี่เองเนี่ยไม่ใช่อย่างอื่นใด เมื่อมันมาถือมั่นว่ามีตัวมีตนแล้วนี่มันทำชั่วได้ทุกอย่างเลยแบบนี้นะมันเป็นอย่างนั้น เพราะว่า เมื่อมันมีตัวมีตนเขาแล้วมันแข็งกระด้างนะแบบนี้ มันไม่กลัวบาปกลัวกรรมกลัวเวรอะไรเลยอ่ะ มันเป็นอย่างนั้น มันจึงทำบาปได้ ผู้ที่ไม่ทำบาปนั่นนะผู้ละบาปได้นั่น เพราะว่าพิจารณาเห็นร่างกายนี่ไม่มีแก่นสารอะไรเลย มันมีเกิดขึ้นแล้วแปรปรวนหมดเหตุปัจจัยแล้วมันก็แตกดับทำลายลง เมื่อเป็นเช่นนี้นะจะใช้ไปทำบาปทำไมนี่ อย่างนี้ผู้มีปัญญามันก็ สอนตนเข้าไปพิจารณาเข้าไป เห็นชัดอย่างนี้แล้วมันก็ไม่ทำบาปนะ นั่นแหละ เพราะผู้ไม่ทำบาปได้ เด็ดขาดออกมาจริงๆก็คือผู้ละความเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขานี่แหละ ละความเห็นอันนี้นะออกจากจิตใจให้ได้นะ ให้ความเห็นที่ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตนเราเขาเกิดขึ้นมาแทน ขันธ์อย่างนี้แล้วผู้นั้นจะไม่ทำบาปเด็ดขาดเลย อย่างพระโสดาบันอย่างนี้นะ ก็เพราะท่านเห็นแจ้งในไตรลักษณญาณในขันธ์ห้านี่แหละ ตามเป็นจริงด้วยอำนาจแห่งอริยมรรค เพราะเหตุนั้นพระโสดาบันจึงละบาปได้ขาดเด็ดไปเลย มันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นในการปฏิบัติธรรมของพุทธบริษัททั้งหลายก็ต้องมุ่งอย่างนั้นสิ มุ่งให้มันพ้นจาก อำนาจของบาปกรรมความชั่วต่างๆนี่นะ อย่าไปมุ่งไอ้มรรคผลนิพพานนู้นทีเดียวเลยดอก เอ้า มุ่งให้บาปกรรมความชั่วทั้งหลายมันระงับดับไปจากจิตใจนี่ เพราะบางทีนะมันก็มีโกรธอยู่อย่างนี้ไม่มากก็น้อยนะ นี่แหละเชื้อของบาปมันยังมีอยู่นี่ ต้องให้เข้าใจ ดังนั้น บางทีมันก็มีโลภอยู่เห็น คนอื่นมีอะไรมีสิ่งของอะไร มากกว่าตนตนไม่มีก็อยากได้ เพ่งเล็งอยู่นั่นแล้วอยากได้ อันนี้นะมันความโลภอันส่วนละเอียด แต่ไม่ถึงกับไปจี้ไปปล้นไปแย่งเอาของเขาหรอกแต่ว่าในภายในใจมันทั้งอยากได้อยู่นั่นอยากได้ของเขา มาเป็นของตัว นี่ลองพิสูจน์ดูว่ามีไหมในใจของเราอย่างนี้ มันยังมีไหมเนี่ยพิสูจน์ให้รู้ เช่นอย่างเป็นภิกษุสามเณร หรืออุบาสกอุบาสิกาก็ตามแหละ เมื่อ เห็น ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งมีเครื่องใช้ไม้สอยดีกว่าตัว อย่างนี้นะได้รับอนุเคราะห์จากผู้หลักผู้ใหญ่มา ไอ้ตัวนั้นไม่ได้อย่างนี้ก็น้อยใจ เนี่ยมีไหมให้ดูใจของเรา นั่นแหละ ที่มันเป็นทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรล่ะ ก็เพราะว่า ไอ้สิ่งของบางอย่างนั่น มันมีจำกัดอย่างนี้นะ แล้วจะไม่สามารถที่จะแบ่งให้ทั่วถึงกันได้อย่างนี้นะ แล้ววันนี้เมื่อเราพิจารณา เมื่อผู้หลักผู้เป็นหลักผู้เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้บังคับบัญชา พิจารณาเห็นว่าผู้ใดได้ทำประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมได้มาก ผู้ใดได้ช่วยกิจการคณะสงฆ์ได้มากอย่างนี้นะ มันก็ควรให้แก่ผู้นั้นยกย่องผู้นั้นไปก่อนอย่างนี้นะ นี่ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ การที่ ไอ้คนเราทำอะไรลงไปแล้วมันมีเหตุผลเนี่ยนักปราชญ์ทั้งหลายท่านทำอะไรมีเหตุผล แต่ปุถุชนเห็นนักปราชญ์ทำอะไรลงไปแล้วไม่รู้เหตุผลของท่าน ก็ไปยกโทษท่านก็มี หาว่าท่านลำเอียง อย่างนี้อย่างนั้นไปตะพื้ตะเพือ ไอ้เช่นนี้นะเราต้องเรียนรู้นะต้องเข้าใจเหตุผล ถ้าจะพูดว่า ถ้าสิ่งของอะไรมันมีมากพอจะแจกให้ทั่วถึงแล้วเพื่อน กักไปเสียไม่ยอมแจกให้ทั่วถึง ให้ไปได้บางหมู่บางพวกบางหมู่ไม่ได้อย่างนี้น่าเพ่งเล็งอันนั้นนะ น่าวิจารณ์กันอยู่ว่า ผู้เป็นประมุขผู้เป็นหัวหน้าลำเอียง จะว่าก็ถูกได้อันนั้นนะ ของมีควรจะแจกให้ทั่วถึงกันอยู่ไม่แจกให้ทั่วอย่างนี้นะ ควรตำหนิได้เลย มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นต้องให้เข้าใจ เอาเมื่อเราทำความดีไปมากๆเข้าไป ไม่เห็นแก่ ไม่หวังผลตอบแทนอะไร เอาหน้าที่ของเรามีอย่างไรเราก็ทำไป อยู่อย่างนั้นนะใครจะให้อะไรก็ตามไม่ให้ก็ช่าง หน้าที่เราจะต้องทำความดีอย่างนี้เราก็ต้องทำไป แต่ถ้าผู้ใดก้มหน้าทำความดีไปอย่างนั้นไม่ท้อไม่ถอย ไอ้ผลแห่งความดีที่ผู้นั้นทำด้วยความจริงใจอย่างนี้ มันก็ย่อมเกิดขึ้น นั่นแหละ มันก็ย่อมบันดาลให้มีให้เป็นไป ได้ มัน เห็นผลมันหรอก เราจะไปชิงสุขก่อนห้ามการทำความดีนะ เราทำไปทำไปเมื่อความดีแล้วนะมันเข้าขั้นแล้วมันสุกงอมเข้าไปแล้วนี่ มันก็หล่นลงจากต้นมาแค่มันผลไม้ก็ดี ได้บริโภคกันแหละ มันเป็นอย่างนั้นถ้ามันยังไม่สุกงอม มันก็ยังหล่นลงจากต้นไม่ได้ผลไม้นั่นนะ อันนี้ฉันใดเหมือนกันเนี่ยการทำความดี ถ้าหากว่ามันยังไม่เข้าขั้น ที่จะให้ผล เช่นนี้แล้วมันก็ยังให้ผลไม่ได้ ให้เข้าใจอย่างที่ นั่นแหละการแสดงธรรมนี่ย้ำเรื่องนี้ให้มากๆเพราะว่าคนมักจะลืม ไม่ได้พิจารณาเรื่องอย่างนี้ให้มากเลย เหตุนั้นมันถึงได้เกิดอิจฉาริษยาตาร้อนกันต่างๆนานา นี่ ไอ้ผู้ที่รู้เหตุปัจจัยนี้ดี อย่างหลวงปู่เนี่ยตั้งแต่ยังหนุ่มอยู่นั่นนะ อ้าวอยู่กับหมู่กับเพื่อนปฏิบัติครูบาอาจารย์อยู่อย่างนี้ บางองค์บางท่านนะครูบาอาจารย์ก็สงเคราะห์ ด้วยเครื่องใช้ไม้สอยพิเศษ เพื่อนได้มาอย่างนี้ไอ้เราไม่ได้ เราก็นึกว่าอ๋อ ไอ้เราทำความดียังไม่พอ มันก็เป็นธรรมดาแหละ เพื่อนได้ดีได้ดีเพื่อนก็ทำความดีได้มากกว่าเรา เอาเราจะต้องก้มหน้าทำความดีให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้อย่างนี้นะ สอนตัวเองเข้าไปนี่ก็ตั้งหน้าทำความดีไป ให้สม่ำเสมอไป เราไม่คิดว่าเอ้าใคร ได้รับสงเคราะห์มากคนนั้นก็ทำสิ งานน่ะไม่เราไม่คิดอย่างนั้นเลยอะ เอ้า จะได้รับสงเคราะห์หรือไม่ได้รับสงเคราะห์อะไร จากใครก็ช่าง หน้าที่กิจวัตรของเรามีอย่างนี้เราจะต้องทำอย่างนี้ เช่นอุปชายวัตรเรามีหน้าที่ปฏิบัติอุปชาอาจารย์เราก็ปฏิบัติไป อาจริยวัตรเราอยู่กับอาจารย์เราก็ปฏิบัติอาจารย์ไป อาจารย์จะให้อะไรไม่ให้อะไรก็ช่าง แล้วกิจวัตรต่างๆหมู่นี้ มันมีหน้าที่ของเราทุกคนจะต้องทำนะ เราก็ต้องทำกันทั้งนั้นแหละ มันเป็นอย่างนั้น เราจะไม่ทิ้งให้คนนู้นทำคนนี้ทำ ใครเห็นว่าควรทำอย่างไรแล้วก็ลงมือทำไปเลยอย่างนี้ เพราะว่าข้อวัดปฏิบัติอันนี้ไม่ใช่เป็นของลึกล้ำอาจจะมองไม่เห็นเลย ถ้าเอาใจใส่แล้วมองเห็นแน่ นั่นแหละถ้าไม่เอาใจใส่มันก็มองไม่เห็นแหละ ส่งใจไปทางอื่นนั่นมันจะรู้ได้ยังไงล่ะมันจะทำได้ยังไงอ่ะ ใจไปพะวักพะวนอยู่กับเรื่องอื่นโน่นอย่างนี้นะ ไอ้เรื่องที่เป็นกิจวัตรที่ควรทำนี่มันรู้ไม่ได้เลยมันก็ทำไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ เพราะฉะนั้นให้พากันเข้าใจ กันเรา ทำข้อวัดปฏิบัติอยู่ด้วยความไม่ประมาทอย่างนี้ มันก็ให้นึกเสียว่าเหมือนกับเราอยู่ใกล้กับอุปัชฌาย์อาจารย์นั่นแหละ ถ้าจะมีอุปัชฌาย์อาจารย์อยู่ด้วยใกล้ชิดยังไง แต่ถ้าเราเกียจคร้านจะไม่ทำความเพียรไม่ทำกิจวัตร การไหว้พระภาวนาก็ เอาแต่มัน แต่ขี้คร้านแล้วก็ไม่ทำอย่างนี้นะ แล้วเช่นนี้นะมันจะไปเจริญได้ยังไงอ่ะ แม้นมีจะอุปชาแนะนำอยู่ทุกวันทุกวันก็ตาม ถ้าตนไม่ทำแล้วมันก็แล้วเท่านั้นแหละ ก้าวหน้าไปไม่ได้เลยจิตใจอันนี้นะให้เข้าใจถึงว่าไม่มีอุปชาอาจารย์อยู่ด้วย แต่เมื่อเพื่อนให้ข้อวัดปฏิบัติเพื่อนแนะนำสั่งสอนแนวทางปฏิบัติ อย่างนี้แล้วก็จำเอาไว้แล้วก็ลงมือปฏิบัติไป ตามไป ไม่ท้อไม่ถอย ไม่ประมาท เช่นว่าใจนะมันรวมลงได้มันสงบได้มันเยือกเย็น กิเลสอันหยาบช้าลามกไม่ครอบงำ จิตใจอย่างนี้นะมันก็เห็น มันก็คล้ายๆกับว่าอุปชาอาจารย์อยู่ด้วยแล้ววันนี้นะมันก็มีได้ความอุ่นใจ ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสแก่พระวักกะรินั่นเอง ดูก่อนวักกะริผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเราตถาคต อย่างนี้ท่าน วักกะริท่านก็พิจารณาลงไปจนได้เห็นแจ้งในธรรมของจริงนะ ท่านจึงได้เห็นว่าโอ้พระพุทธเจ้าก็คือธรรมของจริงนี่หนอความบริสุทธิ์นี่หนอ ต่อจากนั้นท่านก็ไปนั่งแหงนหน้าดูพระพุทธเจ้าแล้วบัดนี้ พอเห็นพระพุทธเจ้าโดยธรรมแล้วนี้ ธรรมนี่ต่างหาก ทำให้บุคคลเป็นพระพุทธเจ้าอย่างนี้นะ ฉะนั้นเราจะ ดูพระพุทธเจ้าเราต้องดูที่ใจตัวเองบริสุทธิ์จากกิเลสบาปธรรมหรือยังอ่ะ อย่างนี้นะถ้าเห็นว่าจิตใจตัวบริสุทธิ์ จากกิเลสบาปธรรมอยู่นี่ก็เท่ากับว่าเห็นองค์พระพุทธเจ้า ถ้าบริสุทธิ์บ้างไม่บริสุทธิ์บ้างนี่ก็เห็นได้ เป็นบางเสี้ยวบางส่วนเห็นพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ ต้องให้เข้าใจอย่างนี้ เพราะว่าอุปัชฌาย์อาจารย์นี่ เพื่อนก็มีภาระมาก บำเพ็ญ ประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นไป อย่างนี้ เราผู้เป็นลูกศิษย์นี่ก็พยายามฝึกตนไปให้มันดีไป ทรงธรรมทรงวินัยไว้ให้ได้แล้ว เมื่อไม่มีครูอุปัชฌาย์อาจารย์แล้วอย่างนี้เราเป็นลูกศิษย์ก็สืบทอดข้อวัตรปฏิบัตินี้ไปก็เป็นประโยชน์ต่อเนื่องกันไป ต่อไปเบื้องหน้าเราก็จะเฒ่าแก่ชราเหมือนกับอุปัชฌาย์อาจารย์นี่แหละว่างั้น เมื่อเวลาเรายังหนุ่มยังมีกำลังดีอยู่นี่เราจะต้องทำความเพียร ให้เข้มงวดกวดขันเข้าไป ฝึกใจให้มันหนักแน่นในธรรมในวินัยเข้าไป ให้ หนักแน่นในระเบียบแบบแผนต่างๆไม่ให้มันเบื่อหน่ายต่อ ข้อวัดปฏิบัติหรือแบบแผนอันดีงามต่างๆที่เราทำกันมา อย่างนี้ อย่างที่แนะนำมาแล้วเรื่องการขบฉันนี่ก็สำคัญ ฉะนั้นอย่าให้ พระแห่งอื่นซึ่งเพื่อนมาพักด้วยนี่นะ แล้วจะไม่เห็นความเหลวไหลการขบการฉันของเราเนี่ยไม่สมควรนะ ต้องรักษาจรรยามารยาทให้ดี ไม่ควรที่จะไป ทำอะไรเกะกะละลานไปทั่ว ต้องรักษาความสงบให้ได้ ต้องสงบสงเงียม พูดกันก็อย่าไปพูดเสียงดัง ในถิ่นที่ไม่ควรพูดนะ นั่นแหละ ไอ้พูดเสียงดังนี่ อย่างเช่นว่าเรา อยู่ห่างกันพูดกันไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ ถ้าพูดเบาก็ไม่ได้ยินอย่างนี้เราก็พูด ดังๆขึ้นหน่อยพอให้มันได้ยินกัน อย่างนี้ แต่ถ้าอยู่ใกล้กันนี่ ก็ไม่จำเป็นต้องไปพ่นวาจาไปดังเอาเสียคือกล้องไปอย่างนี้นะ มันไม่ถูกกับเรื่องสมณะเพศ สมณะแปลว่าผู้สงบระงับอย่างนี้นะ เนี่ยก็ฟังเอาสิ ถ้าเราไปพูดอีหลงชงเชง ไปดังสนั่นหวั่นไหวเบงนั้นมันไม่ใช่แหละมันไม่ใช่ผู้สงบระงับ มันเป็นงั้น แสดงว่าจิตใจเนี่ยมันไม่สงบแหละมันจึง แสดงออกมาทางกายทางวาจา มันส่อให้เห็นได้มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ เพราะฉะนั้นให้พากัน พิจารณาจิตใจตัวเองนี่แหละ รักษาจิตดวงนี้ ไว้ให้ได้การที่เราทำข้อวัดปฏิบัติต่างๆนั้นนะ ก็เพื่อให้ใจมันจดจ่ออยู่ในข้อปฏิบัติอย่าให้มันส่งออกไปทางอื่นทางไกล นี่มันก็เป็นอุบายวิธีฝึกจิตอย่างหนึ่งนะการทำกิจวัตรนี่นะ ให้เข้าใจ แล้วก็ทำให้ตรงตามเวลาด้วย อย่าไปอืดอาดยืดยาด อย่างเช่นมาทำวัดทำวาอย่างนี้นะ ไม่ควรนะที่จะให้ มัน เลยเวลาไป เราก็ทุกคนต้องรู้เวลาอยู่นี่ พอได้ยินเสียงะระฆังแล้วนี่ก็รีบเตรียมตัว อย่างนี้นะ ถ้าเราเอาใจใส่จริงจังนะ แต่คนที่ไม่เอาใจใส่นั้นได้ยินเสียงะระฆังก็เฉย แต่ทำโน้นทำนี่ไป อย่างนี้ จนถึงเวลานมนานแล้วจึงค่อยมาเนมานา เพื่อน รวมกันอยู่ศาลาหมดแล้ว ไอ้ตัวเองเนี่ยโกยโกยมาทีหลังอย่างนี้ ไอ้นี่มันไม่ดีนะอย่าไปทำนะนิสัยอย่างนี้อย่าไปฝึก อยู่ที่ไหนไม่มีใครเขายินดีด้วยหรอกนิสัยแบบนั้นนะ อย่างนี้แหละให้เข้าใจ เมื่อเราอยู่กับหมู่แล้วมันต้องทำอะไรต้องให้มัน แสดงความพร้อมเพรียงกันให้มันปรากฏ เมื่อเรามีความพร้อมเพรียงกันอย่างนี้ความรังเกียจกันมันก็ไม่มีแล้ววันนี้นะ มันก็ชื่นชมยินดีต่อกันและกันแหละ นัดกันเวลาไหนอย่างนี้ก็ต้อง ทำเวลาให้มันทันกับเวลา ต้องไปให้มันทันกับเวลาอย่างนี้นะ ฝึกตนไปอย่างนี้ ผู้ใดยังล้าหลังอยู่นี่ก็ให้ตื่นตัววันนี้นะฝึกตน อย่าไป ถือเอาความชอบใจของตนเป็นใหญ่ มันไม่ได้ไม่ได้การไปถือเอาความชอบใจของตัวเป็นใหญ่เนี่ยมันจะสะสมกิเลส ให้หนาแน่นขึ้นไปทั้งนั้นแหละ ให้เข้าใจ มันต้องเอาระเบียบเป็นประมาณนะ เอาระเบียบเป็นเครื่องฝึกตัวเองอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละ เอาละเราจะตั้งใจ ทำอะไรให้มันทันกับเวลา ให้มันเป็นระเบียบเราจะสามัคคีกับหมู่กับเพื่อน เราก็เป็นนักบวชผู้หวัง ความพ้นทุกข์พ้นภัยผู้หนึ่ง ไม่ใช่เราบวชเล่นบวชลองบวชครองประเวณี บวชหนีสงสารบวชผลาญเข้าสุขอย่างที่ท่านกล่าวไว้ นั่นไม่ใช่อย่างนั้นนี่ว่างั้น เราบวชเพื่อแสวงหาทางพ้นทุกข์จริงๆนี่ เราจึงได้มาอยู่ในป่าเขาลำเนาไพรอย่างนี้ ก็สอนตัวเองเข้าไปอย่างนี้แหละเรื่องมันนะ มันก็ทำความดีได้แต่วันนี้มันทำข้อวัดปฏิบัติทันกับเวลาได้ อย่างเช่นหัวรุ่งอันนี้ก็เคยเตือนแล้วก่อนนอนอธิษฐานใจไว้ ให้เรานอน นี่ เราจะไม่นอน เพื่อความสุขสนุกสนาน เรานอนเพื่อพักผ่อนร่างกาย ตามธรรมชาติเท่านั้น แล้วเมื่อตื่นขึ้นรู้สึกตัวแล้วเราจะรีบลุกขึ้นทำความเพียร แต่แล้วเราก็อธิษฐานใจไว้ขออำนาจคุณพระรัตนตรัยบุญกุศล ทั้งหลายเหล่านี้ ขอให้ข้าพเจ้านี้ได้ตื่น ทันกับเวลา ทำกิจวัตรส่วนรวม